โอเค ต่อเนื่องจากเรื่องที่แล้ว คาถายังอยู่ ไหนดูสิใครจะกล้าบ้างคุณกำลังอยู่กับ Awake ครับนี่คือ Roblox ใน map ที่มีชื่อว่าอะไร Lucky Block เฮ้ยตอนนี้ไอ้เจ้านี่มัน มียานสายลุงด้วย นี่แน่นี่แน่นี่แน่ โดนไปโดนไป เดี๋ยว แลซ้ายแลขวาสักนิดหนึ่งมันมาแล้วครับทุกคน มา จัดไปอุ้ยตายคู่ไหมมันไม่ตายอ่ะเราตาย แย่เลยคนเราเสียคาถาไปแล้ว งานงอก แต่ตอนนี้ครับ เราได้กล่องที่แบบสุดยอดมาแล้ว2กล่อง ไหนดูสิขอเจ๋งๆสักอัน นี่ค้อนหิน flintstone แล้วก็อะไรอีกอันนึงไหนดูสิ เราเสียคาถาไปแล้ว นี่หน้าไม้ล่าสัตว์ ไหนจัดมา โอเคไหนใครคือต่อสู้นั่นหรือเปล่ายิงไปก่อนปุ๊บโอ้โหยิงเจ๋งว่ะ ถือว่ายิงเร็วใช้ได้ ใครที่ชอบนะครับเดี๋ยวจะแปะลิ้งค์แม็ปไว้ให้ใต้คลิปแล้วก็ฝากกดไลค์แชร์ติดตามกันด้วยแล้วกันเด็กๆนี่ ยิงกันแล้วตอนนี้เรามาออกล่าสัตว์กันดีกว่าเด็กๆ ต้องมีการ reload ด้วยเหรอเนี่ย บ้าบอที่สุดจังหวะต้องดี ต้องให้แม่นๆเข้าไว้ เฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมไม่ยิงอะ นี่ไงยิงไปเฮ้ยอะไรขี่อะไรสีดำๆมา ตัวไหม้เชียว เป็ดเลยไงเนี่ยเราอะนี่ไหนยิงเข้าไปล่วงไหม เฮ้ย เดี๋ยวนะ อยู่ทำเลแถวๆนี้ก่อนดีกว่า ทำเลดีมีชัยกับครึ่ง โอ้โห อะไรกันเนี่ย โอ้โห มันขับอะไรเนี่ยไอ้เจ้านี่ไม่อยู่เฉย ปึ๊บ สงสัยแล้วต้องไปลุยนะครับ ปึ้งยิงได้ไหม ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปเรียบร้อยฮะ เดี๋ยวนะทำไมยืนนิ่งงั้นล่ะเรียบร้อยตายไปแล้ว ไม่รู้ว่าเจอหน้าไม้หรือว่าเจอ ไอ้เจ้า สายลุงนะครับ นี่เนี่ยยิงไป ต้องกดค้างนะครับปุ๊บดูให้ ปุ๊บเขาให้โอ้โหยิงตูด ปุ๊บเขาให้ ยิงไปปุ๊บเขาให้ ไอ้เจ้าตัวดำนี้ไม่ธรรมดา จิกเขาให้ โอ้ยเจ้าตาแดงอุ้ยนั่นไง เจ้าตัวนี้มันขี่สายลุงมาทุกคน เฮ้ยตกเหวบ้าบอที่สุด โลกไปหน่อยแต่ของยังอยู่ ไม่เป็นไร ขอลองดูอีกสักอันหนึ่งเป็นไรไปสิ ได้อะไรมาเกือกม้า เอามาหาพระแสง กิ้งกิ้งเอามาโชว์อะไรเดี๋ยวกิ้ง อ๋อ เคลี้ยงเป็นบูมแมลงนี่ไม่ธรรมดา ถือว่าใช้ได้ไหนลองดูสิ ฟืบ จังหวะนั้นได้ไหมปึ๊บเคลี้ยงไปฟึบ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 นี่บูมแมลงเกือกม้าครับผม เขาลบอะไรกันอยู่เนี่ย เฮ้ย ปุ๊บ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 นี่บูมแมลงเกือกม้า นี่พี่เบิร์ดบูมแมลงคว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว คว้างไปยิ่งกลับมาเร็ว แต่มันใกล้อย่างเงี้ย ฟุบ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  ไม่โดนเลยทุกคน ฟุบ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 โดนให้ ฟุบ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 โดนนะฮะรู้สึกว่าหลอกนี้จะโดนนิดหน่อย ฟุบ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 บุบอะไรกึกมา ต่อด้วยหน้าไม้อัตทาน ทำไมพวกเขาเหาะได้นะ ปึ๊บยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ยิงซ้ำใหม่ล่วงแล้วครับตอนนี้ ยิงจนล่วง โชะเขาให้โหย ดอกนี้โอ้โหเจ็บดอกนี้เจ็บ ดอกนี้เรียกว่าเจ็บ ล่วงไหม เขาต่อสู้อยู่ครับ ไอ้เจ้าดำกันนี้ปึกยิงเข้าไปโอ้โหเจ็บลูกนี้เจ็บ เจ็บเขาให้ เจ็บเขาให้โอ้ยล่วง แย่แล้วไม่เป็นไร การล่วงคือการรอด ทางล่วงคือทางรอด ยิงเข้าไปเฮ้ยใครตัวแตก ทางล่วงคือทางรอด อะไรเนี่ยใครมันวับไปวับมา อยู่ไหนเนี่ย โอเค ทำอะไรไม่ถูกนะครับล่วงเหวไว้ก่อน เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป นี่เจ้าดำยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป อุ้ยใครปล่อยอะไรลงมาเนี่ย บ้าบอนะจอจี้ กลับบ้านก่อนตอนนี้ทุกคน จึกเขาให้บุมแมลงเกือกม้ามาดีกว่า มาเลยนี่แน่โชะเขาให้ นี่กลับมา คว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็วฟุบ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 เฮ้ยทำไมหายตัวได้บ้าบอ ฟุบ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 นี่ ให้รู้ซะบ้าง พี่เบิร์ดมาแล้ว ฟุบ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 โดนไหมโอ้ไม่โดน เฉียวหน้าขาไปนิดเดียว ฟุบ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 โดนครับอย่างงี้โดนนิดหน่อย ฟุบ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 โดนใครบ้างไม่รู้แหละหน้าไม้ต้องมาแล้ว จังหวะนี้ยิง ยิงจังหวะนี้ชุลมุน ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ใครสร้างต้นงิ้ว ยิงไป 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 เล่นอะไรกันเนี่ยทุกคน เฮ้ยเจ้าสายลุงมาแล้วอันตราย ยิงเข้าไปล่วงสิครับ ยิงไป เรามันหน่วยซุ่มอยู่แล้ว ยิงฟรีอันนี้ ยิงฟรีมีค่าใช้จ่ายโชว์ให้ ฮะ ยิงไป เรียบร้อยไหม ยิงให้ตายไปข้างนึง เจ้านี้เก่งเว้ยนี่แน่ เฮ้ยมาแล้วทุกคน มาก็เจอค้อนนะมาเจอค้อนนะมาเจอค้อนนะ ทุบทีกะโหลกแตกนะบอกให้ ฮ่าฮ่า ยิงด้วยหน้าไม้ทีหนึ่งเป็นไงล่ะเจ็บไหมล่ะอย่างเงี้ย เจ็บไหมล่ะ นี่แหละจิ้มให้ ฟุบฟุบฟุบ ฟุบฟุบฟุบมาเลย เฮ้ยโอ้โหแจ๋วว่ะโอ้โหมันสุดยอดไปเลย มันเคลื่อนที่ด้วยความรวดเร็วนะครับผมสายลุงสุดยอดไปเลย เจออาวุธใหม่แล้วหน่อย ดีเหมือนกันได้เปลี่ยนอาวุธมาเลยดาบอะไรก็ไม่รู้ นี่น้ำแข็ง ไอ้สักอันหนึ่งแล้วกันเป็นไง อันนี้เป็นไรมา นี่ ขวานทอ ตุ่มเข้าไปโอ้โหโอเค ขวานแรงกระแทกครับ มีรัศมีในการโจมตีนะครับถือว่าไม่ใช่อาวุธระยะใกล้แน่นอน อย่าให้พี่ทุบบอกได้เลยว่าตัวแตกอย่ามาใกล้พี่ มา ปุ้มเขาให้โอ้โหแตกหมดนี่โอ้โห เรียบร้อยฮะ บอกได้เลยว่าอย่าใกล้พี่มีตัวแตกนี่เสร็จไปสอง พี่ขอร้องน้องรอเดี๋ยวมาอยากจะซ่าใช่ไหมใส่ลุง อยากจะซ่าใช่ไหมใส่ลุงมา โอ้โห ทำไมมันไวอย่างนี้วะไอ้เจ้าตัวนี้มันอะไรกันครับเนี่ย ใจร้าย ใจร้ายใช่ไหมไอ้เจ้าใจร้าย เจอหน่อย อะไรเนี่ย Morning Star สีเขียว เขียวสะอื้น มาเลยและโล่โอ้โหดาบพร้อมโล่ นี่ แสดงว่ารอบนี้มีการป้องกันที่ดี เสริมความแข็งแกร่งด้วยโล่ โล่อัศวิน เอาละครับตอนนี้พร้อมลุยอยู่แล้ว เรียกว่าตอนนี้สมญาสายแทงมาแล้วครับ นี่โลพิเทนอาวีป่ะเนี่ย มาเลยจะดำฟุบนี่ฟับฟับ ฟับนี่ล่วงเราล่ะล่วงอะไรวะเนี่ย นี่โอ้โหเป็นแบบชาร์จพลัง Attack ด้วยฮะตอนนี้เป็นโล Attack Attack ได้ด้วย นี่ ปุ๊บนี่ฟันนะฮะฟันปุ๊บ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  ฟุบฟุบนี่โอ้โหเป็นไงล่ะตัวแตกนี่จะวิ่งชนอย่างเดียวใช่ไหมไม่ได้แล้วครับ บอกเลย มาลุยกัน ตอนนี้สุดยอดสุดยอดเราอยู่กับเราแล้วนี่โลเป็นรูปอะไรเนี่ย สุนัขจิ้งจอก โลจิ้งจอก นี่ใครจะมาอวดเก่งกับพี่อวดได้เลย อวดได้เต็มที่ไม่มีลีลามาจะดำ บึ้มให้อ๋อเรียบร้อยเป็นไงล่ะโคตรเก่งตอนนี้เอาสุดยอดนี่คือวุฒิตับเอาโดนอะไรอะ ตัวแตกแล้วงั้น อ่ะโอเค คลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันถือว่าเราได้เห็นอาวุธใหม่ๆนะครับทุกคนใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ได้ YouTube Awake แล้วก็ Facebook Page Awake Game แล้วก็ใครอยากจะไปดูคลิปสั้นๆไฮไลท์ก็ไปที่ TikTok ได้เลย นะครับแล้วก็ใครอยากเล่นตามเดี๋ยวทิ้งลิ้งค์แม็ปไว้ให้เหมือนเดิมนะครับคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ไม่กัดแน่นอนแซวเฉยๆอยากเป็นเพื่อนกันใน Roblox ก็ add มาแล้วกัน อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวไปก่อนดีกว่ารอบหน้าค่อยว่ากันวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ